มาอีกแล้วจ้า พาพี่น้องมาตำบักหุ่ง มื้อนี้สิตำบักหุ่งใส่หอยและก็ตีนไก่ ตีนไก่พี่น้อง แซ่บๆ ตำบักพริกกรอบๆ พี่น้องคือเก่าละพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องให้ครบครันเหมือนเดิม เคี่ยๆ บักเลน บักกอก บักนาวฟาดลงไปพี่น้อง ขาดบ่ได้กับผงชูรสล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ใส่หน่อยมันก็สิแซ่บหน่อยจักหน่อยหนึ่ง เครื่องครบแล้วก็ใส่ตามด้วยปลาร้าพี่น้อง ปลาร้าเฮาใส่ลงไป ใส่หลายมีแต่เปลืองพี่น้อง บ่มีเค็มพี่น้อง ใส่หลายแซ่บเหมือนเดิม ตามด้วยน้ำปลานำพี่น้อง เพื่อความนัวและกลมกล่อม ตามด้วยเส้นมะละกอพี่น้อง หยุมลงพี่น้อง บักถั่วฝักยาวพี่น้อง มาแต่มหาสารคาม เพิ่นเอามาฝากพี่น้อง หวานอำลำเด้ ปูดองเฮาพี่น้อง ใกล้ทุกทีแล้วพี่น้อง ใกล้จะหมดทุกทีแล้ว ของฝากจากอุบล <laughs> บักหอยสารคาม ตีนไก่อยู่สมุทรปราการพี่น้อง มันมาแต่หลายหม่อง แต่รวมๆ แล้วก็แซ่บพี่น้อง ตำยั่วพี่น้อง มันคาตีนพี่น้อง ตีนขวางครกพี่น้อง มันก็สิตำงัดครกแด่จักหน่อยหนึ่ง หมู่เจ้าอย่าเวียนหัวเด้อ เวียนหัวเวียนหางเด้อพี่น้อง ครกมันก็จะควยนิดนึงพี่น้อง <laughs> พี่น้อง งัดพี่น้อง งัดสากพี่น้อง งัดสาก สีสันมันกำลังกลมกล่อมเข้ากันแล้วนะพี่น้อง อ้วนดะพี่น้อง น้ำลายแตกเด้พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าหิวนำข่อยบ่พี่น้อง ตำได้ซุมื้อข่อยพี่น้อง งึดเจ้าของ ซิมแหมพี่น้อง บัดนี้ซิมเบิ่ง สูตรเดิมคือเก่าพี่น้อง นัว ยั่วๆ เอายั่วจักคำหนึ่งพี่น้อง ชิมอีกสักรอบพี่น้อง เลิศพี่น้อง แซ่บพี่น้องเลยจ้า